สวัสดีค่ะ หนูรอข้าวมาส่งอ่ะ สวัสดีค่ะ หิวข้าวมากเลยอ่ะ หิวข้าว หิวข้าว สวัสดีครับ หนูหิวข้าว <laughs> สวัสดีค่ะ เอ้ย กลัวหาย ไม่หายหรอก วันนี้กินกะเพราไข่ข้นครับ กำลังจะไปซ้อมครับ อีกแป๊บนึงก็ต้องไปซ้อมแล้ว แต่ข้าวยังมาไม่ถึงเลยอ่ะ ข้าวยังมาไม่ถึงเลย ต้องไปซ้อมแล้ว แป๊บๆจริงๆ เพราะว่าต้องไปซ้อม โอ้ย คือหนูรู้สึกว่าไม่ได้เจอทุกคนนานมากๆเลย เหมือนช่วงนี้ ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่นะ
สั่งไปไหนอะ
ไม่รู้ อยู่ด้านล่างมั้ง อยู่มาอยู่
แล้วเราพกผ้าเพลินทิ้งไว้ไหนอะ
อยู่ห้องเขาหรือเปล่า
เราอยู่ห้องอะไรรู้ปะ
อ๋อ น่าจะ10นะ
อืม
สวัสดี เพิ่งเจอที่งานเจอมาเองคิดถึงแล้วจริงหรือเปล่า มือพี่พาวนุ่มไหม นุ่มมาก โอ้ ผมดีด คือช่วงนี้ผมหนูแบบยุ่งยุ่งนิดนึง แค่4 วันเองรู้สึกนานมาก จริง ไม่เจอนานมากคิดถึงละคิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว เราก็จะได้เจอกันคอนเสิร์ตแล้ว ลืมของไว้เล่นอยู่ด้วย กลับมาเอาแล้วใช่ไหม แสดงว่าซาคือเขา ใช่ เป็นคนดีๆแพ้คุยเก่ง คุยเก่งจริงหรือเปล่า ก็ต้องลองมาคุยด้วยดูนะคะ จะได้รู้ว่าคุยเก่งจริงไหม เจอกันวันเสาร์ครับ เจอกันวันเสาร์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดวงโต จะไปเจอวันอาทิตย์ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันวันอาทิตย์นะ โอ้ย ขอบคุณสำหรับน้ำมะพร้าวแล้วก็ต้นมะพร้าวด้วยนะครับ ผมจะเอาไปปลูกไว้ที่บ้าน ลืมไว้จริง <laughs> กลับมาเอาเร็ว หนูพูดน้ำไหลไฟดับขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็ต้องแบบลองเข้ามาคุยดู เอ้ย อันนี้ แม่หนูเอามาให้ อยู่ไหนแล้ว <laughs> อยู่ไหนแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะ คือแม่เอามาให้อ่ะ ส่งตรงจากที่บ้าน โอ้ย หายไปไหนแล้ว แป๊บนึงทุกคนมันอยู่แถวๆนี้แหละ มันอยู่แถวๆนี้แหละ หาเจอแหละ นี่ ยางมัดผม คือที่เคยบอกว่า หนูเย็บเองอะ แต่หนูว่าน่าจะไม่ใช่อันนี้นะ หนูว่าอันนี้แม่หนูน่าจะเป็นคนทำอะ เพราะว่าอันที่หนูทำมันจะอันใหญ่กว่านี้ เราเล่นอันประมาณนี้แหละ นี่แต่ว่าให้ดู คือแม่กอบหนูมา <laughs> เราเล่น คือถ้าหนูทำอะ หนูบอกเลยนะ มันจะเนียบกว่านี้มากเลย เพราะหนูตั้งใจทำ คือแม่หนูคือทำแก้ขัด เพราะไม่มียางมัดผมใส่เหมือนกัน <laughs> แต่ของหนูน่าจะแบบ หายไปแล้ว หรือไม่ก็อยู่บ้าน ของหนูจะแบบมันจะแน่นกว่านี้นิดนึง เพราะว่าหนูจำได้ว่าหนูเอายางยืดแบบให้มันแบบพอดีกับข้อมือตัวเอง แต่อันนี้มันยังเหลืออยู่ก็แสดงว่าอันนี้แม่น่าจะเป็นคนทำ มานานไหมมาไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ไปแล้ว คือข้าวหนูยังไม่มาเลยคือประเด็นคืออะไรรู้ไหมหนูสั่งไปแบบน่าจะครึ่งชั่วโมงละมั้ง คือเราก็สั่งช้าไปตอนทุ่มครึ่งเลยเหรอมันไม่ทันกินนะเนี่ย <laughs> แม่ไม่ดูหรอก เราไปเชียร์แล้วได้เลยรู้สึกนุ่มฟูใช่ไหม น่ารักเนาะ จริงๆหนูทำอันใหญ่มากอันใหญ่แบบใหญ่เท่าเนี้ยใหญ่เท่าหัวหนูเลย <laughs> มันใหญ่เท่าหัวหนูเลยแล้วหนูก็ให้อันนั้นเป็นที่นอนของน้องเมนหนูเอง แต่น้องเมนหนูอยู่กับคนอื่นแล้ว เป็นกำลังใจ เป็นกำไรได้ด้วยใช่ <laughs> อ่านยังไงเป็นกำลังใจ เฮ้ย ทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ตายละทุกคนได้ยินหนูปกติไหมคะ ทุกคนได้ยินแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ทุกคนได้ยินหนูปกติไหม คืองี้ คือโทรศัพท์หนูน่ะ เม้นมันค้างไปแล้วอะ เม้นค้างไปแล้วอะ <laughs> ช่วยด้วย น้องบัก เมื่อกี้จอดำอ้าย <laughs> เมื่อกี้จอดำไปแป๊บนึงเหรอ จริงปะ จริงปะ Oh my gosh เปิดแอปแล้วเปิดแอปใหม่ได้เลย มาแล้ว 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 ส่วนได้เข้าแล้วเหรอยังไม่ได้ครับน่าจะ อีกแบบ น่าจะอีกนานน่าจะไม่ทันซ้อมอ่ะ น่าจะกินไม่ทันด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรคือหนูกินอะไรมานิดๆหน่อยๆแล้ว ช่วงนี้หนูชอบกินชีสสติ๊กมาก มากมากมาก เห็นเม้นแล้วครับ หนูมาแล้วแต่ข้าวยังไม่มา <laughs> กินแบบ <laughs> มันก็อาจจะจุกนิดนึง แต่เราแบบว่า เอ้ย ก็เราสู้ เราหิว แต่คือน้องมาไม่ทันแล้ว นึกว่าน้องจะมาไวกว่านี้ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบมีพี่ไรเดอร์รับหรือยัง เพราะว่าตอนหนูดูตอนแรกก่อนจะมาไลฟ์คือ ยังไม่มีเลย ยังไม่มีคนแบบว่าคนรับเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีคนรับไหมอ่ะ จะมีคนมาส่งเราไหม มันมีวันหนึ่งทุกคน คือหนูสั่งข้าวใช่ไหม แล้วรอนานมาก นานแบบ นานมาก นานมาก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  แล้วคือเขามาส่งแบบว่านานมาก เพราะว่าน่าจะเพราะว่าไม่มีไรเดอร์รับ แต่หนูกดยกเลิกไม่ได้ คือแบบหนูกดยังไงหนูก็กดยกเลิกไม่ได้ คือยังไงก็ต้องให้เขามาส่งใช่ไหม แล้วคือ วันนั้นน่ะ คือเขามาส่งแล้ว แต่จริงๆแล้วมันแบบว่ามันไม่ใช่เวลาแล้วอะทุกคน เขาไม่ใช่เวลาแล้ว มันดึกมากๆแล้วอะ แต่น้องเพิ่งมา แล้วแบบว่า แล้วคือ พี่ AR ของ BNK รับให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ หนูก็ทักไปขอโทษขอโพยใหญ่โตมากๆว่าพี่คะ หนูขอโทษ คือหนูกดยกเลิกไม่ได้ มันดึกเลย มันดึกแบบดึกมาก ก็เลยแบบว่า ขอโทษครับ พี่เขามาหลังตีหนึ่ง <laughs> เศร้าใจมากเลย ปกติเราแบบว่า ไม่ได้สั่งของอะไรอย่างนี้ดึกขนาดนั้นไง แต่วันนั้นคือหนูง่วงมาก หนูอยากหลับแล้ว แต่ว่าทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยแบบจะนอนแล้ว คือแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว แต่ข้าวยังไม่มา เสียใจมาก ใจจริงๆ <laughs> ใช่ ดึกมากวันนั้น แต่ว่าพี่ AR น่ารักมาก สวัสดีครับ อีก 5 นาทีจะไปแล้วเนาะ คงต้องใกล้ไปแล้วแหละ ขอกำลังใจดวงโตๆหน่อยได้ไหม ขอกำลังใจในการเติมความมั่นใจหน่อยได้ไหม ผมดีดอะ คือหนูรู้สึกว่าหนูเหมือน ปลาหมาน้ำ คือตรงเนี้ยหนูอะ แบบมันชอบฟูไปอย่างเงี้ย เหมือนปลาหมาน้ำซาลาแมนเดอร์ <laughs> เบื่อโซฟาอูอีอากันดีกว่า <laughs> ขอบคุณครับ เชื่อว่าทุกคนไม่อยากฟังเพลงนี้แล้ว เราแค่เกริ่นพอ <laughs> ขอบคุณสำหรับกำลังใจดวงโตๆจากทุกคนนะคะ นะคะฟู ไว้ถ้าวันนี้ยังไงแบบว่า ไม่ดึกมาก ไม่เกินเที่ยงคืนเดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อสักนี้สักหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย ขอบคุณครับ คือหนูอยากซื้อเสื้อผ้าแต่หนูไม่มีตังค์แล้วช่วงนี้ เพราะว่าซื้อของกินฉ่ำมากวันก่อนหนูซื้อสตรอเบอรี่แพ็คใหญ่มากไลฟ์อยู่นะ
ถ้าจะลงไปเรียกหน่อยได้ปะ
ได้จ้าจะไปเรียก ซื้อสตรอเบอรี่มากล่องใหญ่มากแล้วแบบกินฟินมาก เลยแบบวันนี้ก็อยากกินอีกค่ะ <laughs> คือหนูมากรุงเทพหนูกินสตรอเบอรี่กล่องใหญ่แบบว่าใหญ่วันก็หมดไป2กล่องแล้ว อารมณ์แบบวันละกล่องนี้ แล้วอยากกินอีกมากเลย คือประเด็นคือเราอะไปแบบว่าเดินเที่ยวเดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ได้มา ตอนแรกได้กล่องละ50 บาท เดิน feel แบบ ไปเดินเที่ยวงานอะไรอย่างงี้มา กล่องละ50คือกล่องใหญ่มาก แล้วก็ไปซื้อสตรอเบอรี่อีก แต่ว่ายังไม่เจอกล่องละ50ไปเจอกล่องละ100กล่องเท่ากัน อร่อยเหมือนกัน อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยมาก แล้วหนูก็อยากกินอีก แต่ประเด็นคือ ถ้าใน Delivery อ่ะ มันน่าจะแพงมากแน่เลย ไว้รอบหน้านะ ได้เลย แล้วมาจับมือนะ ซ้อมสนุกไหม สนุกมาก คืนนี้ จริงเหรอ จริงเหรอ คืนนี้เหรอ ทำไมเป็นคืนนี้อ่ะ วันนี้ไม่ได้อะไร จริงจะสิ้นเดือนแล้ว กินแฟตเลยใช่ สวัสดีค่ะเพิ่งเลิกงาน เหนื่อยไหม ชอบมากแน่ๆเลย สตรอเบอรี่ ใช่ ชอบกิน หนูตั้งนาฬิกาปลุกไปแล้ว หนูใกล้จะต้องไปละ ชอบช่วงนี้ชอบกินสตรอเบอรี่ไม่รู้ว่า แบบ อยากกินอย่างอื่นด้วยไหมแต่อยากกินสตรอเบอรี่มากๆหนูชอบจิ้มกับแบบว่า ถ้าไม่มีแบบ บ๊วยอะถ้าไม่มีผงบ๊วยใช่ไหมจะชอบจิ้มกับน้ำตาลมากๆฟินหนูสามารถกินน้ำตาลได้แบบ ครึ่งโล <laughs> เพราะว่ากินสตรอเบอรี่ชอบมาก <laughs> ตื่นเต้นครับจะพยายามทำให้เต็มที่นะวันนั้นนะครับ ไปซ้อมแล้วนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะเดี๋ยวให้ยังไงเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ใหม่นะถ้ามันแบบไม่ดึกเกินไปเดี๋ยวหนูจะกลับมาไลฟ์อีกรอบนะแบบอุตส่าห์แต่งหน้ามาอุ้ย ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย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 นะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาดูกันเดี๋ยวผมกลับมาใหม่กับ ไม่สัญญาแต่ว่า ถ้าไม่เกินเที่ยงคืน <laughs> เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับอุ้ย